ค่ะ เสร็จพิธีแล้ว ผัดหอยลาย by ป้อมค่ะ ถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้ป้อมได้ด้วยจ้าพี่น้อง ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย โอ้เนาะ